สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้พวกเราสองคนอยู่ในงาน Manufacturing Expo 2024 นะครับ
Manufacturing Expo 2024 ค่ะ
ซึ่งเป็นมหกรรมนวัตกรรมด้านอุตสาหกรรมที่ครบครันที่สุดในอาเซียนนะครับ โดยงานจัดอยู่ที่ไบเทคบางนา โดยบูธของเรานั้นอยู่ที่ 8J17 ครับ
ซึ่งอยู่ในโซน Assembly and Automation นั่นเองนะคะ เราจะนำอะไรมาคะ
ซึ่งนวัตกรรมที่เรานำมาในวันนี้ก็จะเป็น Raspberry Pi Solution Industry ครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าอยากรู้ว่าเรานำอะไรมาจัดแสดงเนี่ยต้องมาติดตามเรานะคะ ได้ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนบ้างนะคะ
วันที่ 19 ถึงวันที่ 22 มิถุนายนนี้ครับ
ตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเลยนะคะ เดี๋ยวทางนี้ทางนั้นนะคะ เดี๋ยววันเนี้ยเราสองคนจะพาเข้าไปดูบรรยากาศงานคร่าวๆภายในงาน ตามพวกเรามาดูเลยค่ะ
ครับ ไปกันเลยครับ ครับ ก็ถึงกับแล้วนะครับกับบูธของเราไซตอนเทคโนโลยีครับ
ใส่ตอนเทคโนโลยีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่านวัตกรรมที่เรานำมาเนี่ยมีอะไร
สวัสดีครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยน PLC ที่มีอยู่แล้วในโรงงานนะครับให้มีความสามารถที่มากยิ่งขึ้นนะครับ smart มากยิ่งขึ้น ให้เหมาะกับยุค Industrial IoT นะครับก็สามารถมาเจอกับเราได้ที่บูธ 8J17 นะครับที่งาน Manufacturing Expo ที่เราได้เตรียมตัว ต้นแบบ prototype นะครับที่จะ ดึงสัญญาณจากตัว PLC เนี่ยเข้าสู่ตัวบอร์ด Raspberry Pi ได้นะครับ ทำให้เราสามารถทำระบบ OEE อย่างง่ายๆ ขึ้นมาได้ด้วยตัวเองนะครับโดยที่ใช้ต้นทุนน้อยกว่าอย่างแน่นอน
แล้วมาพบกับพวกเราไซตอนที่งาน Manufacturing Expo BITEC บางนานะคะ